ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งเก้าโดยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะกลับมาพบกันนะคะทุกๆวันแบบนี้พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการซ่อมปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยางเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรลดฝุ่นละอองนะคะระหว่างหมู่บ้านใช้สัญจรและเคลื่อนย้ายผลผลิตทางการเกษตรได้ทุกฤดูกาลซึ่งมีราษฎรได้รับผลประโยชน์จำนวน สองร้อยหนึ่ง คน หกสิบเอ็ด ครัวเรือนณ บ้านห้วยสารงาหมู่ สิบสาม ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าห้า สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเข้าตรวจติดตามงานช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เร่งดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำเดิมรองรับปริมาณฝนที่จะมาถึงเพื่อให้ประชาชนมีน้ำอุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตรได้ตลอดปีซึ่งมีผู้รับผลประโยชน์นะคะจำนวน สองร้อยหกสิบห้า ครัวเรือนณ บ้านทรัพย์เจริญสุข ตำบลทรัพย์ใหญ่ อำเภอทรัพย์ใหญ่ จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ออกแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบปัญหาภัยแล้งและน้ำดื่มนะคะในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบ้านเวียงประสานตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ